สวัสดีค่ะสำหรับนักธุรกิจที่กำลังเดินทางเข้าสู่ความสำเร็จกับร้อยเท่าพันทวี มหัศจรรย์แห่งธุรกิจ หลายคนอาจจะเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อน หลายคนนี่อาจจะเป็นครั้งแรกในการทำธุรกิจเครือข่าย และอีกหลายหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีการทำธุรกิจ อาจจะยังไม่แน่ใจกับการทำธุรกิจกับเรา วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำวิธีการทำธุรกิจเครือข่ายกับร้อยเท่าพันทวี เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจ และสามารถทำธุรกิจกับร้อยเท่าพันทวีได้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าการทำธุรกิจกับร้อยเท่าพันทวีนั้นมี 2 แบบด้วยกัน คือด้วยตนเองกับผ่านระบบออนไลน์ค่ะ ดิฉันจะแนะนำนักธุรกิจโดยเริ่มจากแบบด้วยตนเองกันก่อนนะคะ ถ้าหากว่านักธุรกิจอยู่ใกล้ สามารถเดินทางเข้ามาติดต่อได้ด้วยตนเอง ก็อยากให้ลองใช้วิธีนี้ค่ะ เพราะเราจะได้เข้ามาเจอหน้าค่าตากัน ได้มาพบปะกับเหล่าผู้บริหารที่น่ารัก อัปเดตข่าวสารแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆสมาชิก และปรึกษาข้อสงสัยกับทีมงานมืออาชีพได้ด้วยตนเองค่ะ ถ้าเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยตนเอง คุณคิดว่าต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ล่ะคะ อาจเป็นหมื่นเป็นแสน แต่สำหรับร้อยเท่าพันทวีแล้ว เริ่มต้นลงทุนเพียงแค่ 300 บาทเท่านั้นค่ะ เริ่มจากไปที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ติดต่อขอซื้อชุดสมัครที่ประชาสัมพันธ์ ในราคาเพียง 300 บาท กรอกข้อมูลใบสมัครให้ครบถ้วน ส่วนในช่องเลขที่บัญชีไม่ต้องใส่ขีดคั่นนะคะ ใส่เลขที่บัญชีติดกันไปเลยค่ะ ในส่วนข้อมูลของผู้แนะนำกรอกเฉพาะรหัสและชื่อของผู้แนะนำ และเลือกว่าจะอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาของผู้แนะนำ หากต้องการอยู่ด้านซ้าย ให้ทำเครื่องหมายที่ช่อง A หากต้องการอยู่ด้านขวา ให้ทำเครื่องหมายที่ช่อง B เนื่องจากบริษัทมีระบบ Auto Placement ผู้สมัครจะไม่สามารถระบุ upline ได้ระบบจะตัดให้ผู้สมัครไปวางไว้ด้านขวาสุด และซ้ายสุดของผู้แนะนำ เตรียมเอกสารประกอบการสมัครให้ครบถ้วน เอกสารที่ใช้มีเพียงสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาหน้าเลขที่บัญชีของนักธุรกิจค่ะ ติดต่อประชาสัมพันธ์เพื่อรับบัตรคิว เมื่อได้ยินเสียงเรียกคิวจากระบบอัตโนมัติ ยื่นใบสมัครพร้อมเอกสารประกอบการสมัคร นั่นก็คือสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารที่พนักงานฝ่ายขาย หลังจากพนักงานฝ่ายขายทำการสมัครให้เรียบร้อยแล้ว จะให้เลขสมาชิกกับนักธุรกิจ และนักธุรกิจจะได้รับ SMS ยืนยันการสมัคร และได้รับรหัสลับหรือ password ในการดูสายงานค่ะ เท่านี้ก็พร้อมแล้วล่ะค่ะ ที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจกับร้อยเท่าพันทวี ส่วนในชุดสมัครนั้นก็จะประกอบด้วยหนังสือเริ่มต้นการทำธุรกิจอย่างง่าย โบรชัวร์สินค้า และบิลสั่งซื้อประเภทต่างๆ ไปค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปแนะนำว่าบิลประเภทต่างๆ นั้นแตกต่างกันอย่างไร บิล top up สีฟ้า มีไว้สำหรับเวลานักธุรกิจสั่งซื้อสินค้า และต้องการบันทึกยอด PV เพื่อสะสม บิลโฮ สีเขียว มีไว้กรณีนักธุรกิจต้องการสั่งซื้อสินค้า เพื่อไปสปอนเซอร์ downline ใหม่ จึงขอโฮยอด PV ไว้ก่อน เพื่อรอแจงยอดในภายหลัง บิลรักษายอด สีแดง มีไว้สำหรับสั่งซื้อสินค้า เพื่อรักษายอดส่วนตัวของนักธุรกิจ เพื่อรับผลประโยชน์ตามตำแหน่งต่างๆ ส่วนการสมัครแบบออนไลน์ สามารถทำโดยนักธุรกิจที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วทำการสมัครให้กับสมาชิกใหม่ที่อยู่ภายใต้องค์กรของตนเท่านั้น ส่วนสมาชิกใหม่ไม่สามารถสมัครออนไลน์ได้นะคะ เนื่องจากว่าต้องใช้เลขที่สมาชิกและ password ไม่งงใช่ไหมคะ มาดูกันต่อ เริ่มจากเข้า Google search ไปที่ www.1001000.co.th เท่านั้น ย้ำนะคะ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบริษัทมีเพียงเว็บไซต์เดียว ก็คือ www.1001000.co.th เท่านั้น แล้วเลือกเมนูเช็คสายงานที่มุมบนขวา จากนั้นล็อกอินเข้าไปในระบบใช้ Username และ Password ของตนเอง ตรงนี้อยากให้นักธุรกิจระวังไว้นิดนึงนะคะ นักธุรกิจร้อยเท่าพันทวีที่กรอกใบสมัครออนไลน์ จะต้องเป็นผู้ซื้อชุดสมัครเลขที่ดังกล่าวในชื่อของตนเองเท่านั้น และควรกรอกออนไลน์ด้วยตนเอง การบอกรหัสลับหรือ password ของตนเองให้ผู้อื่นทราบ นักธุรกิจจะต้องรับผิดชอบการกระทำต่างๆ ที่อยู่ภายใต้ผังองค์กรของท่านโดยตรง ระวังกันด้วยนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กรณีสมัครให้กับสมาชิกใหม่ ต้องมีชุดสมัครออนไลน์เหลือค้างอยู่ในระบบ ส่วนชุดสมัครออนไลน์นั้นสามารถสั่งซื้อด้วย 2 วิธีด้วยกัน คือ 1. ที่หน้าเคาน์เตอร์บริษัท 2. ผ่านระบบตัดแต้มหรือ e-money เดี๋ยวจะอธิบายค่ะว่า e-money นั้นเป็นอย่างไร เมื่อมีชุดสมัครพร้อมแล้ว ให้เราเลือกชุดสมัครที่ต้องการใช้ หลังจากนั้นกรอกข้อมูลในช่องต่างๆ ให้ครบถ้วน เช่นเคยค่ะ การกรอกเลขที่บัญชีธนาคาร ให้กรอกตัวเลขติดต่อกันโดยไม่ต้องมีขีดคั่น อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นคลิกที่ Register / สมัครสมาชิก จากนั้นนักธุรกิจร้อยเท่าพันทวี สามารถตรวจสอบความถูกต้องของรหัสที่สมัครออนไลน์ในผังองค์กรได้ทันที นักธุรกิจจะต้องส่งใบสมัคร และเอกสารประกอบการสมัคร ที่ทำการกรอกใบสมัครออนไลน์ไว้แล้วให้กับบริษัท ภายในระยะเวลาไม่เกิน 30 วัน นับจากวันที่มีการบันทึกการสมัครออนไลน์ แต่เพื่อให้ดีและหลีกเลี่ยงปัญหาในการติดตามเอกสารประกอบการสมัคร นักธุรกิจควรจะมีข้อมูลที่ถูกต้อง กรอกไว้ในใบสมัคร และเอกสารประกอบการสมัครเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นักธุรกิจร้อยเท่าพันทวี ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าและแจงยอดให้แก่รหัสที่ท่านสมัครออนไลน์ได้ทันทีค่ะ ส่วนรหัสที่สมัครออนไลน์ ท่านสามารถสั่งซื้อสินค้าด้วยตนเอง ก็ต่อเมื่อได้รับการยืนยันการสมัครออนไลน์จากบริษัทแล้วเท่านั้น ซึ่งก็คือ SMS และ Password ยืนยันการสมัครเหมือนกับสมัครด้วยตนเองนั่นแหละค่ะ ร้อยเท่าพันทวียังมีระบบรองรับเพื่ออำนวยความสะดวกในการสั่งซื้อออนไลน์ให้กับนักธุรกิจด้วยระบบ e-money ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนท่านก็สามารถสั่งซื้อสินค้าร้อยเท่าพันทวีได้ โดยการซื้อแต้ม e-money ไว้กับร้อยเท่าพันทวี ด้วยการโอนเงินตามจำนวนที่ท่านต้องการ เข้าที่ธนาคารกสิกรไทย สาขาเอสพลานาดรัชดา ชื่อบัญชีบริษัทร้อยเท่าพันทวีจำกัด เลขที่บัญชี 777-2305-499 นักธุรกิจก็จะได้คะแนน e-money ไว้ซื้อสินค้า เช่นโอนเงินเข้าไป 10,000 บาท ก็จะได้คะแนนใน e-money 10,000 คะแนน ไม่ใช่ PV นะคะ เอาไว้ซื้อสินค้า วิธีการก็คือ หลังจากล็อกอินเข้าระบบแล้ว ไปที่สั่งซื้อ ใส่รหัสสมาชิกที่จะซื้อ เลือกประเภทบิลสั่งซื้อ แล้วเลือกรายการสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อ กรอกจำนวนที่ต้องการสั่งซื้อ เลือกประเภทการชำระไปที่ e-money เท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าการทำธุรกิจกับร้อยเท่าพันทวีนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน มีประสบการณ์หรือไม่ ร้อยเท่าพันทวีพร้อมร่วมสนับสนุนและเดินไปสู่ความสำเร็จร่วมกับคุณ ร้อยเท่าพันทวี มหัศจรรย์แห่งธุรกิจ